สวัสดีครับวันนี้นะครับเชฟพาทำนะครับมันฝรั่งอบชีสหรือชื่อฝรั่งว่า Dauphinoise potato นะฮะ มันฝรั่งนะครับเราล้างให้สะอาดก่อนนะครับเป็นลูกๆนะครับเราล้างเปลือกให้สะอาดแล้วก็ปอกนะครับ แล้วก็ปอกแบบนี้นะฮะเราก็จะได้เป็นมันแบบนี้เราจะไม่ไปล้างอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าเราต้องการ ยางนะครับของมันฝรั่งนะครับนี่ฮะพอเราเอาไปแช่น้ำหรือไปล้างแล้วนะ ยางของมันก็จะหายไปนะฮะ นั้นเราจะ ล้างก่อนปอกนะครับแล้วก็หั่นเลย หั่นความหนาของมันนะครับ ประมาณหนึ่งมิลนะฮะ เพราะว่ามันฝรั่งตัวนี้เราจะไม่ทำให้เขาสุกก่อนนะฮะเราจะนำไปผัดสดๆแบบนี้เลย ครับหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครจะทำเยอะ นะฮะก็ อาจจะต้องใช้หลายกิโลนะครับอันนี้เราใช้หนึ่งลูกนะครับก็ได้ประมาณหนึ่งขีดนะครับ หนึ่งร้อยกรัมนะฮะเดี๋ยวเราจะทำกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะตั้งกระทะนะฮะใส่เนยลงไปนะครับเนยหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ รอให้เนยละลายนี่อย่างที่บอกนะครับเราทำมันฝรั่งแค่หนึ่งขีดนะครับวันนี้หนึ่งร้อยกรัม ถ้าจะทำเยอะก็คงต้องใช้หม้อที่ใหญ่กว่านี้นะฮะ พอเนยละลายแล้วนะครับก็จะใส่กระเทียมสับ สับให้ละเอียดนะครับกระเทียมสับหนึ่งช้อนชา ลงไปผัด นะฮะจนมีกลิ่นหอมเลยนะฮะ ให้กระเทียมผัดกับเนยจนมีกลิ่นหอม นะเราถึงจะนำเอามันฝรั่งนะครับใส่ลงไป อันนี้ก็คือมันฝรั่งสดที่เราสไลด์เป็นแผ่นๆไว้นะฮะ ใส่ลงไปผัดกับกระเทียมครับ ให้เข้ากัน ให้ความหอมของกระเทียมนะครับ เข้ากันกับมันฝรั่ง ผัดให้เข้ากันแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะใช้นมจืดนะครับ นมจืดนมวัวนะฮะแบบนี้เลย นะเราจะใส่นมจืดพอให้คลุกคลิกนะครับ พอให้ท่วมมันแบบคลุกคลิก อันนี้ก็จะใช้อยู่หกช้อนหกช้อนโต๊ะนะฮะ พอให้ท่วมมัน แล้วเราก็จะเคี่ยวไฟอ่อนๆให้เขาเดือดเบาๆแบบนี้นะฮะไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดมีฝาปิดนะครับฝาภาชนะปิดหม้อนะครับก็ปิด หรือคลุมด้วยกระดาษฟอยล์นะฮะ คลุมไว้ให้มันเขาสุกง่ายขึ้น อันนี้อย่างที่บอกนะครับเราใช้มันสดเพราะว่าต้องการให้ มันฝรั่งนะครับเขามีความหนืดมียางของมันฝรั่งนะครับออกมาผสมกับนม แล้วเขาก็จะเข้มข้นโดยที่เราไม่ต้องใช้แป้งผสมลงไปนะครับ แบบนี้นะฮะรอให้นมนะครับเดือดแล้วก็เดือดเบาๆปล่อยไว้หรือปิดฝาไว้นะครับ จากนั้นนะครับปรุงรสนะครับด้วยเกลือป่นนะฮะ หนึ่ง ส่วนสามช้อนชานะครับ ปลายช้อนชานะฮะ แล้วก็พริกไทยป่นครับใช้พริกไทยขาวนะครับ พริกไทยขาวป่นเท่าๆกันกับเกลือนะฮะหนึ่งส่วนสามช้อนชาเช่นกัน คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะฮะจนมันฝรั่งสุกนะครับ หาฝาหรือปิดด้วยกระดาษฟอยล์นะครับ วิธีการเช็คว่ามันฝรั่งสุกหรือไม่นะฮะก็ใช้ ไม้แหลมนะฮะจิ้มนะครับถ้าทะลุง่ายๆก็แสดงว่าสุก หรือสามารถใช้ไม้พายนะครับทิ่มลงไปแบบนี้สุกแล้วครับ เราจะนำไปใส่ภาชนะนะครับเนี่ยฮะก็จะนำมาใส่เป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะนำมาใส่เป็นพิมพ์ที่เป็นวงนะฮะ เป็นวงแหวนนะครับก็จะได้สวยงามขึ้นนะฮะ เรามาจัดใส่แบบนี้แล้วก็เราจะโรย ชีสนะฮะ เราจะใช้ชีสสองชนิด ในการโรย นั่นก็คือชีสมอสซาเรลล่าแล้วก็เชดดาร์ชีสนะครับเราจะขยำให้เข้ากันแล้วก็โรยลงไป แล้วก็ข้างบนพาเมซานชีสครับ ป่นๆโรยลงไปนะฮะ นี่ครับพอโรยชีสทั้งหมดแล้วเราก็จะนำไปอบทันทีเลย นี่นะครับใช้เตาอบนะครับ ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศานานแปดนาทีนะครับก็จะได้สีเหลืองแบบนี้เลย หรือถ้าเกิดใครไม่มีเตาอบนะครับอาจจะใช้ทอชนะฮะเป็นปืนพ่นไฟ ในการพ่นหน้าให้ชีสละลายก็ได้เช่นกัน ขอทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับสวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้มีดีแค่การทำอาหาร